สวัสดีชาวราศีมีน พบกับส้มมะพยากรณ์ดวงรายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีมีนดูได้ ลัคนามีนดูได้ ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่เป็นคำตอบ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น หนึ่ง คำถาม สามสิบเก้า บาทโทรคุย ยี่สิบ นาทีเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ใช้แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะจ๊ะ ผูกลัคนาก็โหราศาสตร์ไทยเช่นกันดูแบบไหนสบายใจจะเลือกลัคนาจะเลือกราศีหรือดูควบคู่กันไปก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สัญลักษณ์ของไพ่จริงๆชีวิตกำลังจะดีกำลังจะรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล แต่คุณเองอาจจะยังจัดลำดับความสำคัญตัวเองได้ไม่ดีเท่าไหร่ ด้วยงานการด้วยภาระด้วยความรับผิดชอบด้วยความเครียดด้วยความกดดันเห็นไหม มันยังจับต้นชนปลายไม่ถูก แล้วรู้สึกว่าเราแบกรับความหวังแบกรับภาระเป็นความหวังของหมู่บ้าน ทำทุกอย่างด้วยตนเองไม่แคร์ใครไม่ง้อใคร ก้มหน้าก้มตาทำไปบางครั้งดูเหนื่อยมากเกินไป บางอย่างก็ค่อนข้างอึดอัดไม่ได้ดั่งใจ บางอย่างก็ถูกเลื่อนถูกล่าช้าออกไป สัญลักษณ์ของไพ่จริงๆสำเร็จตามแผนนะ เดอะสตาร์เป็นความหมายที่ดีสำเร็จตามแผน แต่อาจจะต้องใช้เวลา ไพ่ใบนี้อดทนรอคอยเวลาและโอกาสหรือใช้เวลาเพื่อพิสูจน์ความสำเร็จ ใครอยากเดินทางไปต่างประเทศลุยได้เลย อาชีพที่เกี่ยวกับการต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาสจวตแอร์โฮสเตสนักบิน นักการทูตได้ทั้งหมด รวมไปถึงอาชีพที่เกี่ยวกับข้าราชการทหารตำรวจ คนในเครื่องแบบโดดเด่น เสียเหงื่อเสียพลังงานนิดนึง เพราะว่าไพ่นักรบเป็นไพ่ที่ไม่ได้มาโดยง่าย เห็นไหม สิบไม้เท้าก็ไม่ได้มาโดยง่ายเพราะกดดัน อะไรหลายๆอย่างต้องใช้น้ำพักน้ำแรง เพราะฉะนั้น สู้ลุยเต็มที่แล้วคุณจะภาคภูมิใจกับสิ่งที่คุณหวังตั้งใจจะสำเร็จ เพราะท้ายที่สุดได้ไพ่สิบเหรียญ ครอบครัวภาคภูมิใจในตัวคุณ คุณเองก็ภาคภูมิใจในตัวเอง ชีวิตสำเร็จตามแผน เรื่องงานเรื่องการเรียนไม่ห่วงเหนื่อย หรือมีความล่าช้าแต่มองว่าสำเร็จ เรื่องต่อไปคือการเงิน ใครอยากนะ ใครอยากซื้อรถใครอยากซื้อบ้าน สัญลักษณ์ของไพ่สิบเหรียญกับเดอะสตาร์เนี่ยมาคู่กัน ได้บ้านตามแผน ได้รถตามฝัน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ดั่งใจ ความหมายไพ่นอกเหนือจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองแล้ว คุณอาจจะมีคนในครอบครัว สามีภรรยาหรือพ่อแม่พี่น้องช่วยเหลือสนับสนุน เพราะว่าความหมายของไพ่ใบนี้หมายถึงครอบครัวมามีตัวแปรต่อเรื่องของการเงิน มันจะมีมรดก มันจะมีส่วนแบ่ง หรือมันจะมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่ได้มาฟรีๆ หรือเงินจากการสนับสนุนเงินกงสีเงินมรดก อีกกรณีหนึ่งมีคนชี้แนะช่องทางรวย ให้เงินให้งานให้โอกาสหรือชี้แนะช่องทางโดยรวมถือว่าดี ช่วงนี้อาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับผู้มีสีผู้มีอิทธิพลนะคะ การบริหารจัดการการเงินก็ดูดีๆหน่อยกันละกัน ช่วงนี้อย่าทำอะไรที่มันมันเยอะมันใหญ่เกินไปเงินอาจจะช็อตได้เช่นกัน ส่วนเรื่องของโชคลาภมาจากเลขทะเบียนรถและโชคลาภมาจากการเดินทาง ความรักคนมีคู่อาจจะมีอุปสรรคหนึ่งระยะทางห่างไกล คืออยู่คนละที่ อุปสรรคคือระยะทางต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้ กับอีกอันนึงคืองานเยอะไม่มีเวลาให้กันเลย แล้วมันมีความอึดอัด คุยกันน้อยลง สนใจกันน้อยลง ใส่ใจกันน้อยลง ก็จะมีความเข้าใจผิดหรือว่า สื่อสารอะไรไม่ค่อยเข้าใจตรงกัน อันนี้ต้องระมัดระวังหาเวลาหรือแบ่งเวลาให้กันบ้างสำหรับคนมีคู่ ส่วนคนโสด หนึ่ง คนรักเก่ากลับมาตายรังไปไหนไม่รอดกลับมาง้อขอคืนดี หรือคนที่โสดสนิทแบบไม่มีใครมีโอกาสได้พบรักแท้ เดอะสตาร์ อาจารย์โชว์ไพ่ไม่ได้นะจะโดนแบน สัญลักษณ์ของไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่คู่แท้ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบ ตำรวจทหารสจ๊วตนักบินแอร์โฮสเตส หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เช่นกัน หรืออาจจะได้แฟนรวยบ้านรวยมีฐานะนะจ๊ะ สุขภาพช่วงนี้ ช่องท้อง ไพ่ที่เกี่ยวกับระบบกระเพาะลำไส้ ท้องร่วง ท้องเสีย อาหารเป็นพิษ อาหารไม่ย่อย กรดไหลย้อน ลำไส้อักเสบ กระเพาะอักเสบ ต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินให้มากๆ หน้ามืด ตาลาย วิงเวียนศีรษะ ก็ต้องระมัดระวัง ผดผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง ลอก แห้ง อักเสบ เป็นตุ่มพุพอง ก็ต้องระมัดระวัง รวมไปถึงเรื่องของแบกคือแบกเหนื่อย แบกหนัก อย่างเงี้ย คนที่ทำงานแบกหาม อาจจะต้องดูแลสุขภาพนิดนึง การยกของหนัก หรือบางคน นั่งเป็นระยะเวลานาน ต้องระมัดระวัง เพราะว่าบางทีบางคนเป็นแผลกดทับ บางคนมีปัญหาบ่าไหล่หลังนะ กล้ามเนื้อ บางคนพิมพ์งานเยอะนิ้วล็อก ช่วงเนี้ยนิ้วล็อกเอ็น อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยจะดี ดูแลสุขภาพด้วย ขอพรพระมหากษัตริย์ผู้เป็นนักรบ พระนเรศวร พระเจ้าตากสินนี่ ขอพรได้ เสริมดวงได้ เลขมงคลคือเลขหนึ่ง เลขศูนย์ แล้วก็เลขเจ็ด สีที่เป็นมงคลก็คือสีแดง สีส้ม สีเหลืองนะ ช่วงนี้ถ้าอยากจะทำบุญจริงๆก็แนะนำให้สร้างถาวรวัตถุ ซื้อที่ดินถวายวัด สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร สร้างเจดีย์ ดวงค่อนข้างดี จัดตารางเวลาชีวิตดีๆ เหนื่อยนิดนึง ไม่เป็นไร แต่ขอให้แบ่งสรรปันส่วนเวลาให้ดี อดทนรอคอยเวลาและโอกาส ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลค่ะ สวัสดีค่ะ